สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับถ่ายคลิปได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดู รถเกี่ยว คูโบต้า Dc หกสิบ นะครับ น่าจะเอามาซ่อมนะครับที่ศูนย์ เจริญชัยนะครับนี่ โอ้ ทำไมควันแบบนี้นะครับเสียอะไรมันหรือเปล่า กว่าจะสตาร์ทติดนะครับ โอ้โอ้ น่าจะมาซ่อมเครื่องแน่เลยครับอาการนี้ ทับเครื่องบ่ครับ <laughs> โอ้ ควันขาวเลยนะครับ Dc หกสิบ นะครับ ตัวเล็ก โอ้ยเหม็นคิ้วเลยนะครับ เหม็นน้ำมันเครื่องเลยนะครับ อ๋อระบบ ระบบเกียร์นิดเดียวอะ ระบบไล่ยุงนะครับ เทอร์โบพังหรือเปล่า โอ้ เขาเอามาซ่อมหรือเอามาเทิร์นครับ
อะไรนะพี่
อ๋อเขามาซ่อมแล้วมาเทิร์นครับ
เอามา turn ครับ
อ๋อ เห็นเห็นรอยรื้อมาเนาะครับ
ใช่ครับ เขา ทำซ่อมพวกปั๊มพวกอะไรมาพี่
ครับผม
แต่ควันขาวอย่างนี้ยังไงก็น้ำมันเครื่อง
เหม็น
เจ้าของมันมาแบบ
เทิร์นเอาตัวใหม่เลยบ่
ครับ
เจ็ดสิบ
ครับ
อ๋อ
มันจะติดพุ่มครับ
อุ้ยแกน่าจะใช้มาจนแบบสุดๆแล้วนะครับ
คุ้มแล้วพี่
จน <laughs>
ใจคุ้มแล้วครับ
น่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว
แต่เมื่อกี้เสียงเหมือนติดไม่เต็มสูบด้วย
ครับ
เหมือนติดแค่สามสูบ
มันมีเทอร์โบไหมครับรุ่นนี้
รุ่นนี้
เหมือนเบาเนาะ
ครับ
ลงมาเหมือนเบา
ติดไม่เต็มสูบด้วยพี่ประเด็นหลักเลย
ครับ
ผมไม่ ไม่เคยดูเหมือนกันพี่ว่าหกสิบมีเทอร์โบไหม
ไม่แน่ใจเนาะครับ เหมือนไม่ไม่มีเสียงเทอร์โบ โอ้ปั๊มนี่เห็นแต่รอยแกะมาเลยนะครับ เครื่องนี่
มีโบพี่
มี
มีครับ
เออ รถเทิร์น เกียร์มันเล็กนิดเดียวเองเนาะครับ
ครับ
เหมือนเกียร์ หางสยามเลย
ตัวเดินมันไม่ใหญ่หรอกคือชุดเดินมันไม่เกี่ยวอะไรเพราะรถมันตัวเล็กไง
ครับมัน มันเบาเนาะ นี่อยากได้อันนี้
แข่งกงพี่
<laughs>
หาง่ายเลยครับ
เออ ไม่
แต่ตัวเดินอ่ะดีอยู่พี่ตัวเดิน
มันเบาเนาะ
ตัวเดินดีชุดเกียร์ยังโอเคอยู่แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเครื่อง
ครับ เหมือนไม่หอนเนาะเมื่อกี้
ใช่ครับ
ครับ
เลี้ยวไม่ลั่นไม่อะไรเลยพี่ผมไปลอง test มาแล้วก่อนเอาขึ้นมานะพี่ผม test มาแล้ว
อ๋อ ไปไปขับเอาอยู่นู่นเลย
ครับ
แล้วลูกค้าก็รับรถไปแล้วบ่ครับ
ยังครับพี่
อ๋อ เพิ่งทำเรื่อง
เอ่อรอเรื่องก่อนครับน่าน่าจะรอทำเรื่องมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนั้นอันนั้นต้องเซลล์ครับ
อ๋อ อันนี้เรามีหน้าที่ไปเอานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ขายต่ออีกคันนี้ ถ้ามีลูกค้ามา
ใช่ครับ
หรือว่าเช็คไหมแล้วแต่
แล้วแต่ตามสภาพพี่
แล้วแต่คุยกันเนาะครับ
เหมือนปล่อยตามสภาพไปเลยอะครับ
ถ้าปล่อยประมาณเท่าไหร่คันนี้ครับ ไม่แน่ใจอีก
ข้างบนเลยพี่น่าจะรู้ราคาเขาน่าจะเขาน่าจะมีราคาตั้งไว้อยู่แล้ว
อ๋อครับ น่าจะมีเลยเนาะครับ ตามสภาพหรือว่าเบลให้เนาะ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าบิวให้มันก็ไม่ยากหรอกพี่ขับเข้าลงซ่อม
ใช่
ช่างเขาก็ทำให้
ครับผม ไม่ไม่เคยเห็นนะครับ เคยเห็นแต่ ตัวเจ็ดสิบหกสิบเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ เกียร์มัน เล็กนิดเดียวนะครับ ล้างมาอย่างสะอาดเลย โอ้ ช่วงล่าง ดูเหมือน รถคันนี้น่าจะรักษาดีอยู่นะครับนี่ เจ้าของเก่าน่าจะดูแลดีนะครับ เอาครับเพื่อนๆ สนใจก็มาดูได้นะครับคันนี้ อยู่ที่ เจริญชัยขุขันธ์นะครับ Dc หกสิบ กระสอบนะครับ วันนี้ก็พอดี ได้จังหวะมาเอาอะไหล่นะครับ อยู่ที่เจริญชัยเนี่ยนะครับ สาขาขุขันธ์เรานะครับ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ <coughs> สวัสดีครับ